หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับคนธรรมดา ที่สามารถพาตัวเองไปสู่ความร่ำรวยได้ ด้วยความรู้และการวางแผนทางการเงิน ติดตามไปกับเราเพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับคุณค่ะ อาชีพวินจักรยานยนต์รับจ้างหลายคนมองว่าเป็นอาชีพหาเช้ากินค่ำมีรายได้ที่ไม่แน่นอนนะคะ แต่ก็มีบางคนค่ะ สามารถเก็บออมเงินได้อย่างมีวินัย แล้วก็วางแผนเกษียณได้อย่างมั่นคงนะคะ วันนี้เราจะพบกับเขาคุณธาดาจุนเหลาหรือว่าคุณหน่องนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหน่องนี่มีอาชีพขับวินจักรยานยนต์รับจ้างมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ จริงไหมคะที่พี่วินหลายคนบอกว่าอาชีพนี้เงินน้อยหนี้เยอะนะคะ
จริงครับ เป็นอาชีพที่ หาเช้ากินค่ำบางครั้งหาเงินได้วันละห้าร้อยถึงพันหนึ่งแต่บางคนไม่รู้จักบริหารการใช้ก็จะเป็นหนี้นอกระบบก็ไปยืมเจ้านู้นมาโปะเจ้านี้คือมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ทำให้หนี้สินไม่หมดสักทีครับ
แต่ว่าคุณหน่องเองนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาการกู้ยืมเงินอะไร เพราะว่ามีประสบการณ์ในการเป็นหนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
ครับผมมีประสบการณ์ในการเป็นหนี้คือเคยเป็นหนี้ก้อนโตก็คือหนี้ซื้อบ้านตอนนั้นก็ทำงานไปเรื่อยใช้เงินแบบเดือนชนเดือนไม่ได้วางแผนชีวิตอะไรจนมาเจอวิกฤตตกงานกระทันหันบริษัทปิดตัว
ตอนบริษัทปิดตัวเนี่ยขาดรายได้เลย ตอนนั้นเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ตอนนั้นในส่วนตัวผม ไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรก็จะมีเงินเหลืออยู่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่คือจะเหลือใช้ในส่วนตัวก็ประมาณไม่ถึงเดือนครับก็เลยต้องรีบหาอาชีพเสริมให้ได้ครับ
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจมาทำอาชีพ
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจมาทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคือเรามองแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเราก็อาจจะไปรับอาชีพเสริมอย่างอื่นได้สามารถไปรับจ้างตัดต้นไม้หรือซ่อมน้ำประปาคือเราเองก็ถนัดในด้านนี้อยู่แล้ว
จากบทเรียนที่เคยเป็นหนี้ตอนที่เป็นพนักงานประจำแล้วมาทำอาชีพอิสระก็คืออาชีพขับวินจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ คราวนี้เนี่ยมีวิธีการบริหารจัดการเงินที่ดีขึ้นแล้วนะคะทำอย่างไรคะ
ก็เราก็ต้องตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องหาให้ได้วันละห้าร้อยเก็บสี่ร้อยส่วนอีกร้อยนึงก็คือเป็นค่าน้ำมันกับค่าอาหารกลางวันถ้าคิดออกมาเดือนนึงก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เราก็จะเก็บ เก้าพัน เก้าพัน นี่คือเงินเดือนตีเป็นเงินเดือนของเราอีก สามพัน เราก็เก็บไว้เป็นเพื่อการลงทุนครับ
การผ่อนบ้านนี่เป็นเรื่องใหญ่ของทุกคนเลยทีเดียวนะคะ คุณหน่องเองวางแผนในการผ่อนบ้านตัวเองอย่างไรคะ
คือเมื่อก่อนผมจะผ่อนบ้านเดือนละ สี่พัน แต่พอตกงานแล้วทีเนี้ยผมก็ไปปรึกษาทางธนาคาร ธนาคารก็บอกว่าคุณเป็นลูกค้าชั้นดีก็สามารถลดหย่อนดอกเบี้ยได้ ก็หลังจากที่เขาอนุมัติมาก็ผ่อนเดือนละ สองพัน กว่าบาท แต่ผมก็ยังผ่อน สี่พัน บาทเท่าเดิมครับ เพราะผมอยากให้บ้านหมดไวๆครับผม
ซึ่งพี่หน่องเองนะคะก็ไม่ได้มีรายได้จากการขับวินจักรยานยนต์รับจ้างอย่างเดียวนะคะ ยังทำอาชีพเสริมอีกหลายๆอย่าง เรียกว่าเป็นคนขยันมากทีเดียว ทำอะไรบ้างคะ
ก็อย่างจะมีลูกค้าให้ไปตัดต้นไม้ตัดหญ้าเราก็จะไปบางครั้งครั้งหนึ่งก็จะได้ครั้งละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท หรือบางทีจะมีให้ไปต่อภาษีรถให้ไปโอนรถเดือนหนึ่งประมาณก็ สองถึงสามพัน บาทเพิ่มขึ้นมาครับ
รายได้ที่มาจากหลายๆทางนี่มีการแบ่งเก็บออมเงินอย่างไรบ้างคะ
ก็ ผมจะมีการออมเงินไว้สี่บัญชีครับ บัญชีที่หนึ่ง หนึ่งและสองนี่จะเปิด เอ ที เอ็ม ไว้ เอ ที เอ็ม อันแรกก็จะเป็น เอ ที เอ็ม ที่ใช้จ่ายส่วนตัวชีวิตประจำวันครับ แล้วก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าขนมลูก บัญชีที่สองจะเป็นบัญชีการลงทุน ลงทุนซื้อตู้น้ำหยอดเหรียญเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญครับ เพราะว่าที่หน้าบ้านเรามันว่างอยู่แล้ว เราสามารถตั้งได้ บางครั้งลูกค้าบอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เก่าจอดอยู่สนใจไหม เพราะว่าจอดไว้ก็ไม่ได้ใช้ ผมก็ซื้อมาเขาขายให้ถูกๆผมก็เอามาซ่อมแล้วก็ขายไปครับผม ส่วนบัญชีที่สามจะเป็นบัญชีสำหรับออมไว้ค่าเทอมลูก บัญชีที่สี่จะเป็นบัญชีที่ เก็บยาวๆ เก็บลืมๆไว้ไว้ใช้จ่ายตอนเกษียณอายุครับ
นอกจากเก็บเงินเพื่อการเกษียณแล้วนะคะ ยังเตรียมหาอาชีพอื่นไว้ยามเกษียณด้วยนะคะ มีอาชีพอะไรบ้างคะที่เตรียมไว้
ก็มีครับ พอดีภรรยามีที่อยู่แปลงหนึ่งก็ถ้าเขาเกษียณอายุมาก็จะได้เงินก้อนหนึ่งผสมผสานกับเงินที่เราเก็บก็จะไปทำห้องเช่าครับผม
ถึงแม้ว่าจะทำอาชีพอิสระแต่เราก็สามารถที่จะมีสวัสดิการเหมือนคนที่ทำงานประจำได้เหมือนกันนะคะ คุณหน่องเองก็ส่งประกันสังคมเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ หลังจากที่ตกงานเราก็ผมก็ส่งประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าไว้แต่เรื่องกรมธรรม์กับประกันชีวิตอะไรยังไม่ได้ทำไว้เลยครับ
ในอนาคตจะมีการเตรียมทำสวัสดิการต่างๆเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ยังคิดไว้อยู่ครับผม
หลังจากที่มีการบริหารจัดการเงินแล้วก็เก็บเงินอย่างต่อเนื่องมาหลายปีชีวิตทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ผ่อนบ้านหมดแล้วก็มีเวลามากขึ้น แต่ก็ยังหาเงินเป็นงานหลักอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่าการใช้ชีวิตก็จะสบายขึ้น หลังจากเราวิ่งได้เป้าแล้วก็บ่ายๆผมก็จะเข้ามาเก็บกวาดบ้านถูบ้านเตรียมกับข้าวให้ลูก ถึงเวลาก็จะออกไปรับแฟนครับผม
ค่ะความสุขในวันนี้ของเรานี่อยู่ที่อะไรแล้วคะ
อยู่ที่ครอบครัวครับ
ค่ะเห็นลูกแล้วก็ภรรยาเนี่ยมีความสุขขนาดนี้พี่หน่องคิดว่าเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากเราวางแผนชีวิตเราดีครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้สอนลูกให้รู้จักเก็บออม ก็อยากจะบอกพี่ๆน้องๆว่าให้รู้จักเก็บรู้จักออม จัดสรรปันส่วนให้ดีครับ เพราะเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างตอนนี้มีวิกฤตโควิดขึ้นมา ผมได้วางแผนชีวิตเราไว้แล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับ มีเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินแล้วครับผม
ถึงแม้อาชีพอิสระจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราวางแผนการเก็บออมและลงทุนอย่างเหมาะสม การเกษียณอย่างมีความสุขก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหน่องมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อยากทราบวิธีการออมหรือวิธีการลงทุนเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
ต้องขอชื่นชมนะคะ คุณธาดาหรือคุณหน่องนะคะ คือขับวินแล้วคุณยังหารายได้เสริมพิเศษตามความสามารถของคุณเลย แต่ที่สำคัญคุณมีวินัยมากก็คือการเงินเลยค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว อีกก้อนหนึ่งสำหรับเอ่อเงินเพื่อเก็บแล้วก็ลงทุนต่อยอดด้วย แต่ว่าอีกนิดนึงค่ะ เงินที่คุณเก็บเนี่ยค่ะ คุณต้องเรียนรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดคุณเก็บเงินเพิ่มเดือนละ ห้าพัน คุณอาจจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวมหุ้นก็ได้นะคะ ซึ่งมันมีความเสี่ยงแต่มันแก้ได้ค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้ลงทุนระยะสั้นคุณลงทุนระยะยาว ถ้าเราเฉลี่ยผลตอบแทนง่ายๆค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ถ้าเดือนละ ห้าพัน นะคะ รู้ไหมคะ คุณหน่องคุณจะมีเงินกองอยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียวค่ะ ถ้าพี่ลองปรับเป็น หนึ่งหมื่น บาท คุณจะมีเงินกองตอนนั้นเนี่ยถึงประมาณ สามล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเคล็ดลับการวางแผนของฟรีแลนซ์ทั้งหลายนะคะ ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะ หนึ่งค่ะ เราจะต้องเก็บเงินนะคะ คือมีเงินออมเพื่อฉุกเฉินค่ะ สองนะคะ สร้างหลักประกันนะคะ ถ้าเราบอกว่า เอ๊ะ เราเป็นฟรีแลนซ์รายได้ไม่มากนะคะ คุณอาจจะซื้อประกันสังคมนะคะ ในมาตรา สี่สิบ นะคะ ก็คืออาชีพอิสระ สำหรับคนที่ทำงานมาแล้ว แล้วก็เข้ามาสู่ในอาชีพอิสระจะสู่มาตรา สามสิบเก้า เอ๊ะ คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากใช้ประกันสังคม คุณซื้อประกันเรื่องสุขภาพได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ ประกันชีวิตกับประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิตถ้าคุณมีครอบครัว โอ้มีลูกพ่วง อันนี้ประกันชีวิตก็ตอบโจทย์คุณได้ อุบัติเหตุสำหรับการเดินทางชีวิตเราโอกาสเกิดอุบัติเหตุเสมอ ลองดูนะคะ นี่คือเสบียงที่เราต้องเตรียมไว้นะคะ ข้อที่สี่ที่อยากจะเล่าค่ะ แน่นอนฟรีแลนซ์เป็นอาชีพที่เงินไหลเข้ามาไม่สม่ำเสมอ หน้าที่คุณทำงานเพื่อให้ได้มา เราเรียกว่า active income แล้วอีกรายได้ประเภทหนึ่งคือเอาเงินไปวางไว้แล้วให้มันออกดอกออกผลมาให้เราใช้ เช่น รายได้จากค่าเช่า รายได้จากการซื้อหุ้นแล้วได้เงินปันผล เราเรียกว่า passive income แต่สุดท้ายเนี่ยพี่ว่านะคะ ถ้ามันยากจริงๆ ลดรายจ่ายจะง่ายกว่านะคะ ข้อห้านะคะ ต้องมีเงินค่ะ เงินเงินเกษียณเนี่ยช่วยท่านได้ ถ้ารายได้เราไม่มากไปติดต่อกอชก็ได้นะคะ ก็จะให้ให้เราเหมือนออมทรัพย์แล้วก็ไปลงทุนให้เรา แล้วก็จะจ่ายเราตอนเกษียณ หรือถ้าเรามีเงินมากมีทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ นะคะ ก็ช่วยท่านได้ อันนี้คือการออมเพื่อการเกษียณ ทุกช่วงชีวิตคือการลงทุน ฝากข้อคิดไว้สักนิด การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ไม่ลงทุนเสี่ยงกว่า
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช แฮปปี้มันนี่ อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ ช่วงหน้ามาดูกันว่าถึงมีเงินน้อยหนี้เยอะ แต่ก็ใช้ให้พอเพียงได้ ทำอย่างไรสักครู่หนึ่งค่ะ
หนทางพารวย เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็รวย
เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเงินเดือนออกไม่กี่วันหันมาดูอีกทีก็หมดเกลี้ยงแบบไม่รู้ตัวแล้ว วันนี้เรามีวิธีง่ายๆ รู้ทันเงินหายไปไหนมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นจากการติดตามเงินให้เจอก่อนว่าเงินหายไปไหนด้วยการจดบัญชีรายรับรายจ่าย เริ่มต้นจากจดรายรับที่ได้มาทั้งเงินเดือน โอ ที โบนัส หรือเงินจากรายการพิเศษ เช่นเงินคืนภาษี ดอกเบี้ย ฝั่งรายจ่ายจะพบว่าแบ่งได้เป็น สาม ส่วนหลักๆ คือ ค่าใช้จ่ายเพื่อการออมและลงทุน ค่าใช้จ่ายคงที่ คือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเป็นจำนวนเงินแน่นอนทุกเดือน และค่าใช้จ่ายผันแปร คือค่าใช้จ่ายที่ยืดหยุ่นไปตามการดำรงชีวิต หรือกิจกรรมที่ทำในแต่ละเดือนเมื่อจดบันทึกทั้งหมดแล้ว จะมองเห็นรูรั่วของกระเป๋าสตางค์อย่างชัดเจน ที่เป็นสาเหตุให้คิดว่าเงินน้อยทำอย่างไรก็ไม่พอใช้ วิธีแก้ไขอันดับแรกคือ ลดรายจ่ายได้แก่ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เช่นช้อปปิ้ง ทานอาหารนอกบ้าน สำหรับการลดค่าใช้จ่ายคงที่ เช่นค่าผ่อนบ้าน อาจเป็นการรีไฟแนนซ์เพื่อให้ภาระอัตราดอกเบี้ยลดลง เมื่อทำทุกวิถีทางแล้ว ยังพบว่าไม่เพียงพอ อาจต้องหาวิธีการเพิ่มรายได้ โดยมองหางานที่ให้ค่าตอบแทน สอดคล้องกับค่าใช้จ่าย หรือหางานพิเศษทำให้มากขึ้นค่ะใช้การจดบัญชีรายรับรายจ่ายเข้ามาช่วย พร้อมทั้งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เพียงเท่านี้ไม่ว่าจะมีเงินมากน้อยแค่ไหน ก็สามารถใช้ให้เพียงพอได้แล้วค่ะ ติดตามชมรายการหนทางพารวยได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง เจ็ด HD รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปสู่ความร่ำรวย สวัสดีค่ะ